เอาสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ได้เวลาแล้วจะเอาเจ้าบ่อทองไปทดสอบหน่อยครับ หลังจากเข้าอูมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับผม โอ้ โอ้ เมื่อวานช่างมาเปลี่ยน อ่าซีลปั๊มครับยกชุดเลยครับ อ่าน้ำมันน้ำมันโซล่าเข้าน้ำมันเครื่องนะครับอาการคือว่า น้ำมันเครื่องเกินนะครับ น้ำมันเครื่องเกินก็เสร็จเรียบร้อยครับ โอ้ แรงจัดแรงจัด แรงจัดประหลัดบอก ทำคลัตช์มาใหม่ครับ แปลงจากระบบสายเป็นระบบ อ่า เป็นเหล็กโยงเลยนะครับเป็นเหล็กโยงเลย เราดันที่ดินนี้ออกก่อน กดอีกแล้วกดอีก กดลงอีก มันเละครับมันเละ ตาแกเข้าสวนยาก เออละ แก้ว เสียงหนักแน่นกว่าเดิมครับ แล้วไม่ค่อยมีควันด้วยครับสังเกตดูครับ โอ้ แจ๋วเลยอะ ผมก็แปลกใจอยู่ว่าทำไมเจ้าบ่อทองผมมันรู้สึกว่ามันจะกินน้ำมันนิดนึงนะ ที่ไหนได้ครับน้ำมันโซล่ามันเข้าน้ำมันเครื่องนี่เอง เอ้ยพอแล้วพอแล้ว ไถเลย เดี๋ยวจะไปลองไถดูครับตั้งหางให้เราไถหน่อย เอาเข้ามาลองนี่แหละ ทดสอบดูหางกันครับ ลองนี่ก่อน จะได้รู้ว่าน้ำมันเครื่องจะเพิ่มอีกหรือเปล่า รู้เรื่องแน่ ยังไง เบาะเบาะขาเหยียบคลัตช์พอดีไหม ได้ใช่ไหม ไม่ห่างเนาะ คลัตช์ห่างพอดีเข้าเกียร์ง่ายไหม เอา เอาทดสอบไถดูก่อนนะ เบียดเบียดต้นยางหน่อยก็ได้ด้วยเรา เรา เบียดเบียดมานี่หน่อย เบียดเบียดต้นยางมาหน่อย อันนี้มันห่างเกิน แต่อย่าชนต้นยางนะเว้ย เออ เออประมาณนั้นแหละ เลย เดี๋ยวผมจะตามไปดูครับ มันต้องแก้ไขปรับปรุงตรงไหนอีก เออไม่ค่อยเป๋ดิ ไม่ค่อยเป๋ครับจากเดิมเป๋มากเลยอะ แจ๋วอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ แต่ว่าหญ้าเยอะเกินไปครับไถไม่เข้า <laughs> ไอ้ที่ไถไม่เข้านี่ไม่ใช่อะไรนะ เจ้าบ่อทองมันไม่ค่อยได้ไถครับ มันดันแต่ดินครับ เฮ้ยแจ๋วเลยเฮ้ยพอดีเลยอะ แต่เหมือนต้องขยับผ่านเข้ามาอีกนะ สักนิดหนึ่ง อุ้ยไปแบบสบายๆเลยเฮ้ย เป๋นิดหน่อยครับ ถือว่าไม่เท่าไรครับถือว่าโอเคอยู่ขนาดนี้ เออดีกว่าเดิมเยอะเลย โอ้ไปแบบสบายๆเลยอะ เข้าท่าเข้าท่า โอ้ กลับมาแล้วครับ โอ้ยแต่ยุงลายเยอะมากเลยครับไม่ตายสิ ก็ไม่เป๋เท่าไหร่นะครับขนาดนี้ถือว่าไม่เป๋เท่าไหร่ครับ อยู่ประมาณนี้ครับ เฮ้ยเราระวังใบมีดเด้อเฮ้ย ระวังชนต้นยางนะ ถือว่าได้อยู่ครับขนาดนี้ นี่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่ายุงเยอะมากเลย ผมจะอยู่ไม่ได้แล้วครับต้องหนีแล้ว โอ้แจ๋วแจ๋ว เอ๊ะ รู้สึกว่าข้างหน้ามันจะเข้าเยอะไปนะ นะ ดูไปแล้วข้างหน้าเหมือนจะเข้าเยอะเยอะนะ เรายกใบมีดขึ้นอีก ใบมีด เออ เดี๋ยวถามดูเหล่าว่ามันต้องทำยังไงอีกไหม ถามดูคนขับหน่อยครับ เรา เป็นเป็นยังไง ต้องตั้งตรงไหนอีก ฮะ
ดูเหมือนมันเข้าแต่ข้างหน้าหรือว่ามันเอียง
เข้าแต่ข้างหน้านี่นะ เอาข้างหน้าขึ้นใช่ไหม เอาอันนี้ไว้ไหนนี่ เอาวางไว้นี่แหละ เดี๋ยว เหมือนมันเข้าแต่ข้างหน้า เราก็ต้องเอาตัวนี้ ลง ยาวอีก ใช่ไหมเอาตัวนี้ให้มันยาวหน่อยเนาะ ว้ายุงลายเยอะมากเลยว่ะ มันขึ้นไปกัดเองไหม เต็มเลย เอา ลองดูดิ เข้าแต่ข้างหน้า ก็ต้อง อ่าเอาฝั่งนี้ลงหน่อยครับเนี่ย อุ้ยแต่ยุงเยอะจริงๆครับพี่น้องเอ้ย ตายตาย อู้ แต่ในรถไถมันคงไม่เข้าไปหรอกมั้งเพราะว่ามันร้อน เออข้างหน้ามันเข้าเยอะจริงว่ะ ดูอ่ะ โอ้ เอ้ยมันเข้าเยอะมากเลยนะ โอ้ เข้าเยอะเข้าเยอะ ข้างหน้าเข้าแรงไปครับเนี่ย แล้วเดี๋ยว ข้างหน้ามันเข้าเยอะเกิน อ่า เรา ต้องเอาทางนี้ลงหน่อย ถอดสลักนั้นออก ได้ไหมตั้งใหม่วันนี้เดินเดินหน้ารถก่อนไหม เอาฝั่งนี้ลงหน่อยยกยกหางก่อน อ่า ต้องเอาขาตัวนี้ลงครับประมาณสามนิ้ว ไป ไปที่เสมอก่อน ยังไงโอเคไหมคาร์ดโอเคไหม เออ มาเสมอหน่อย เปลี่ยนไหมเนี่ย เออให้รถมันเสมออะ โอเคนี่แหละว้าวว่าง ไม่ยุ่งก็เยอะเว้ย โอ้ยยุงตามตอมจริงๆเลย นี่เห็นไหมหมุนได้เลยเห็นไหม ปั๊บปั๊บนี่ เราต้องรู้เทคนิคครับอ่ะ หมุนเลย หมุน หมุนออกอีก ประมาณสามนิ้ว
อันนี้ครับ
อีกอีก หน่อย โอเคมาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวพี่ยกหางให้ เข้าไหม โอเค เอาถอยไปใหม่ นี่ครับเราเอาลงประมาณ สองนิ้วแล้ว ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะได้ไหม รอชม โอ้ยยุงก็เยอะเว้ย คันเลยอ่ะ อ้อ ไม่รู้ว่ามันถูกสูตรหรือเปล่านะ ก็ลองมั่วไปงั้นแหละ เออแจ๋วอยู่ดิล่ะ ใช้ได้อยู่โอเคไหม โอเคไหม ฮะ
หน้าลงไหม
ฮะ
หน้าลง
อ๋อ เอาหน้าลงอีก เด็กว่าเราเอาตัวนั้นลงเยอะเกินเนาะ อ่ะ ต้องตั้งดูไปเรื่อยครับ โอเคแล้วล่ะ อ่า อืม ใส่เกียร์เร็วกว่าเดิม อืม โอเคครับ ผมหนีก่อน ยุงเยอะ